สาย Honda ห้ามพลาดสองคันเลย มีทั้งสีขาวแล้วก็สีดำให้เลือกเลขไมล์เก้าหมื่น ทั้งคู่นะคะ ภายในสีขาวคันนี้เบาะหนังสีดำจอทัชสกรีนพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานนะคะ ในส่วนของสีดำคันนี้แต่งซิ่งสวยๆมาให้เลย เบาะหนังสีเบจพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานเช่นเดียวกันมาพร้อมกับปุ่ม push start ด้วย ทั้งสองคันยางปี สองพันยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้า เลขไมล์เก้าหมื่น ทั้งคู่นะคะ สนใจคันไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้มาพบกับพิมพ์เพชรยนต์นะคะ พิมพ์อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สุวินทวงศ์ สี่สิบหก สำนักงานใหญ่สาขาที่ สาม ของเรา ศูนย์รวมรถมือสองย่านที่ใหญ่ที่สุดในย่านสุวินทวงศ์นี้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ มีรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันเลยสาย Honda ตัวท็อปเลขไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะคะสำหรับตัวนี้นะคะสายซิ่งพิมพ์บอกเลยว่าคันนี้ห้ามพลาด นะคะ คุณลูกค้าแต่งซิ่งรอบคันล้อแม็กสวยๆมาให้เรียบร้อยเลย ใครที่มองหาโฉมนี้อยู่นะคะ ตัวท็อปชุดแต่งรอบคันอยู่ คันนี้ห้ามพลาดสนใจคันนี้ติดต่อกันเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม เบอร์พิงแอดไลน์ได้นะคะ ได้เป็น Honda Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี แอล นะคะ ปี สองพันสิบเก้า จบปลายปี สองพันยี่สิบ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ สนใจคันนี้ติดต่อมาด่วนเลยนะคะ ดอกเบี้ยนะคะ เริ่มต้นที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า เท่านั้นเอง ได้ดอกเบี้ยที่ถูกด้วย นะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดคันนี้กันได้เลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขากระจังหน้าจะได้เป็นแบบ โครเมียมมาให้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ daytime running light มีไฟตัดหมอกมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ คันนี้ได้เป็นน้องสีดำสวยๆยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งาน เดี๋ยวเรามีการเก็บงานให้กับคุณลูกค้าถูกชิ้นส่วนแน่นอนนะคะ ลูกค้าจะเห็นในส่วนของตัวรถที่เป็นตัวรถที่สภาพเดิมๆเลยนะคะ มาดูในส่วนของล้อคันนี้กันบ้าง คันนี้ได้เป็นล้อแม็กเดิมแท้จาก เป็นล้อแม็กแต่งซิ่งสวยๆมาให้แบบนี้เลยมาพร้อมกับยางเดนลอปนะคะแม็กขอบ สิบแปด ให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะได้ยางปี สองพันยี่สิบสี่ ได้ยางปีใหม่มาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วย นะไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะคะ ติดกับตัวกระจกข้างรถมาให้มือจับตัวนี้จะได้เป็นแบบโครเมียมมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ มาดูในส่วนของภายในกันบ้าง ระบบเซ็นทรัลล็อกออโต้รอบคันเลยนะคะ มือจับจะได้เป็นสีเทามาให้ มาพร้อมกับลำโพงด้านข้างนะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานมีมาให้อีกด้วยยางเดิมไม่เสื่อมสภาพรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ มีช่องใส่ของมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ ปุ่ม push start พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำได้เป็นพวงมาลัย multifunction หน้าจอ touchscreen แอร์ออโต้คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้มาให้นะคะ เบาะหนังสีเบจตัดด้วยตะเข็บสีเทานะคะ ภายในคือกว้างขวางนั่งยืดเหยียดขาได้สบายได้เบาะปรับไฟฟ้ามาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วย ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพ นะคะคอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำ two-tone ภายในก็จะเป็นสีดำตัดขอบด้วยสีเบจสวยๆมาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ ภายในถือว่าดูดีมากๆนะคะ เพราะว่ารถเข้าใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งานกับตัวรถให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ มาดูในส่วนของเลขไมล์กันเลยนะเหยียบเบรกกดปุ่ม push start ได้เลยค่ะ นี่เลย หน้าจอสวยๆ ตรงนี้เขาแต่งมาให้เรียบร้อย ถือว่าดีมากๆนะคะสำหรับคันนี้นะ เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานมาให้เลย พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction สามารถเพิ่มระดับเสียงลดระดับเสียงได้ หน้าจอ touch screen เป็นจอ Android แท้เดิมจากโรงงาน แอร์ Auto คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้มาให้มีปุ่ม Eco Mode มาให้มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้ามีช่องใส่ของมาให้เรียบร้อยเลย นะคะ คุณลูกค้าติดกล้องถอยหลังมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วย นะคะสำหรับคันนี้นะ พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานนะคะ มาพร้อมกับปุ่ม push start นะคะ ภายในคือกว้างขวางน่าใช้งานอีกหนึ่งคันกันเลยนะคะ กระจกตัวนี้ได้เป็นกระจกปรับไฟฟ้ามาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ option ของเขาจัดให้เต็มๆแน่นอน เพราะว่าตัวนี้เขาได้เป็นตัวท็อปมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าราคาถือว่าดีมากๆ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ มาดูในส่วนของผู้โดยสารด้านหลัง เบาะหนังสีเบจพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานนะคะ มาพร้อมกับตัวพรมกระดุมที่เป็นสีดำมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ แล้วก็มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้นะคะสำหรับคันนี้นะมีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำให้อีกด้วย มือจับจะได้เป็นสีเทา กระจกแท้เดิมจากโรงงานยางเดิมไม่เสื่อมสภาพตัวล็อกเบรก มาให้นะคะ option ฟังก์ชันครบเครื่องจัดเต็มให้แน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะ มาดูในส่วนของยางด้านหลังอีกฝั่งหนึ่งยางปี สองพันยี่สิบสี่ แม็กแต่งซิ่งมาให้แม็กขอบ สิบแปด นะคะแม็กนี่ถือว่าสวยมาก นะคะ เจ้าของเดิมดูแลรถถือว่าดีมากๆเลยนะคะ ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ แอล อี ดี มาให้อีกด้วยนะคะ มาพร้อมกับไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่าง ไฟเบรกดวงที่สาม สปอยเลอร์ มาให้มาพร้อมกับกล้องถอยหลังให้ด้วยกระจกไร้ฝ้ามีมาให้กับคุณลูกค้าครบเลย สำหรับคันนี้ ที่เก็บสัมภาระคันนี้กว้างขวางน่าใช้งานริ้วรอยต่างๆไม่มี ชุดไฟท้ายของแท้ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพเลย นะคะสำหรับคันนี้นะยางเดิมไม่เสื่อมสภาพ มาให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ติดฟิล์มรอบคันตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆมาให้เลยนะคะ คุณลูกค้าใครที่มองหาสายซิ่งนะคะ หรืออยากได้รถ อ่าสาย Honda ห้ามพลาดเลขไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่น กิโลเท่านั้นเองสำหรับคันนี้นะ มาดูในส่วนของยาง ด้านหลังอีกฝั่งหนึ่งยางปี สองพัน ยี่สิบสี่ นะคะแม็ก แม็กลมดำนะคะ คุณลูกค้าแม็กขอบ สิบแปด เป็นแม็กแต่งซิ่งสวยๆมาให้มือจับแบบโครเมียมมาให้อีกด้วยนะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางน่าใช้งาน เบาะหนังสีเบจสวยๆเลย ยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งานเดี๋ยวเรามีการเก็บงานให้รอบคันแล้วก็ภายในให้กับคุณลูกค้า นะคะ มาดูในส่วนของ ด้านหลังเบาะด้านหน้าอีกฝั่งหนึ่งแผ่นเพจเช็คได้เลยจากเลขตัวเครื่องเลขตัวถัง ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ คุณลูกค้าเบาะหนังเดี๋ยวเรามีการหุ้มเบาะให้ใหม่ คู่มือต่างๆ มีมาให้กับคุณลูกค้าครบๆเลย รถมือเดียวให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ option ฟังก์ชันครบเครื่องให้เต็มๆแน่นอนนะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานให้นะคะ ติดกล้องให้กับคุณลูกค้าเป็นกระจกของทางศูนย์ Honda โดยตรงเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหารถเก๋งไว้ใช้งานตัวท็อปมาเพียงแค่ เก้าหมื่น พี่แนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ Honda Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพัน สิบเก้า จบปลายปี สองพันยี่สิบ นะคะ กับราคาอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีจับไปเลยฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถ นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า ผ่อนสูงสุดได้ถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดกันไปเลยนะคะ ได้ตัวท็อปสวยๆแบบนี้ไปใช้งานกันเลยนะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้านะคะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตได้จากตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่แบตเตอรี่ เช็คค่าแบตเตอรี่ให้ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนใหม่ให้ ชุดไฟหน้าของแท้คันเดิมตรงแท้จากโรงงาน นะคะ คันนี้เป็นเครื่อง พันแปด ภายในห้องเครื่องยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งาน รอยเม็ดอาร์ตตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาฝากระโปรงสติกเกอร์มอกนะคะ รถของเราคือรับประกันไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ นะคะ มีเล่มทุกคันนะคะ มีการตรวจรถให้ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการ warranty หลังการขายมีให้ สามสิบ วัน นะคะ ก่อนที่ลูกค้าจะรับรถไปมีการเช็คในส่วนของแอร์ไฟแบตเตอรี่ของเหลวน้ำมันเครื่องให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยค่ะ อ่ะสำหรับสำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหาสาย Honda อยากได้น้องสีดำไมล์น้อย แนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ Honda Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพัน สิบเก้า จบปลายปี สองพันยี่สิบ นะคะ กับราคาที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีลูกค้าจับไปเลยฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ เดี๋ยวพิงมามีอีกคันหนึ่งที่จะให้ลูกค้าได้ดูคือน้องสีขาวคันนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้เป็น Honda Civic เช่นเดียวกันนะคะ คุณลูกค้าคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ เช่นเดียวกันจะให้ลูกค้าเปรียบเทียบว่าลูกค้าอยากได้สีขาวหรืออยากได้น้องสีดำนะคะสำหรับคันนี้นะ ใครที่เป็นสาย Honda พิงบอกเลยว่าคันนี้ห้ามพลาดอีกหนึ่งคันเลย หรือจะเป็นสีขาวอีกหนึ่งคันเลยนะคะ พิงขยับรถเข้ามาให้คุณลูกค้าเห็นใกล้ๆกันเลย แล้วก็มีการเปรียบเทียบกันชัดเจนสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะ บอกก่อนว่าราคาคันนี้ยังไม่มานะคะ สนใจ ทัก ไอ ดี ไลน์ นะคะ หรือโทรหาพิงได้เลย ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม เบอร์พิง add ไลน์ได้นะคะสำหรับคันนี้ Honda Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันสิบเก้า จบปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ คันนี้ได้เป็นรถเดิมมาให้เลยนะคะ ได้ล้อแม็กลมดำสวยๆมาให้เช่นเดียวกัน คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งานนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นน้องสีขาวมุกมาให้อีกด้วยนะคะ ไฟเลี้ยวแบบนี้แบบ แอล อี ดี มาให้มือจับตัวนี้นะคะ คุณลูกค้าสีเดียวกับตัวรถมาให้เลย ภายในระบบเซ็นทรัลล็อกออโต้รอบคันกระจกปรับไฟฟ้าปุ่ม push start พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำได้เป็นพวงมาลัย multifunction หน้าจอ touchscreen แอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้เบาะหนังสีดำตัดด้วยตะเข็บสีแดงนะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางน่าใช้งานนะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมกับพรมสีดำทั้งสองฝั่งเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เลขไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน เก้าหมื่น เหมือนกัน ไมล์น้อยมากๆ หน้าจอ Android เป็นจอแท้เดิม อันนี้น่าจะติดจอมาเป็นจอที่เขาเปลี่ยนมาให้เพื่อให้ตัวความจอมันกว้างขึ้นนะคะแอร์ออโต้คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้มาให้นะคะ ติดกล้องมาให้เรียบร้อยนะคะ ติดกล้องมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เขามีกุญแจรีโมทมาให้กับคุณลูกค้า แล้วก็เป็นกุญแจสำรองหนึ่งดอก ตัวจริงหนึ่งดอกให้นะคะ ในส่วนของเรื่องราคาเดี๋ยวพิงแจ้งอีกทีนึงนะคะสำหรับใครที่มองหา Civic นะคะ หรือเป็นสาย Honda บอกคันนี้ห้ามพลาดนะคะ ตัวท็อปเช่นเดียวกันนะคะ ภายในคันนี้กว้างขวางน่าใช้งาน เบาะหนังสีดำ option ฟังก์ชันครบเครื่องจัดให้เต็มๆแน่นอน มาพร้อมกับพรมกระดุมสีดำมาให้กับคุณลูกค้าเช่นเดียวกันนะคะล้อแม็กตัวนี้มาพร้อมกับยางกูดเยียร์ให้ได้ล้อแม็กลมดำนะคะยางปี สองพันยี่สิบห้า นะคะแม็กตัวนี้นะคะแม็กขอบ สิบแปด แม็กขอบ สิบหก นะคะแม็กขอบ สิบหก มาให้นะคะ ได้สีขาวมุกมาให้ด้วยนะคะ ได้สีขาวมุกมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ ชุดไฟท้ายแบบนี้ ชุดไฟท้ายตรงนี้แบบ แอล อี ดี มาให้มาพร้อมกับไฟทับทิมสีแดงมุก ระบบเซ็นเซอร์อีก สอง จุดอยู่ตรงด้านหลัง กระจกไล่ฝ้า สปอยเลอร์ ไฟเบรกดวงที่ สาม มีมาให้ครบเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวถาดรองมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งาน ติดฟิล์มรอบคันนะคะ ตัดขอบด้วยโครเมียมมาพร้อมกับคิ้วกันสาดให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ แตกต่างกันมากนะคะ ด้านหลังของเขาจะมีการล้อแม็กแต่งซิ่งให้ แต่ตัวนี้จะได้เป็นล้อเดิมนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้เพิ่งเข้าใหม่ทั้งสองคันเลยยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งาน เดี๋ยวเรามีการเก็บงานให้กับคุณลูกค้าแน่นอนนะคะ ภายในคันนี้เบาะหนังสีดำพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งาน ใครหารถเดิม แนะนำเป็นคันนี้ ใครหารถแต่งซิ่ง แนะนำเป็นน้องสีดำคันนี้นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ โครงสร้างโครงสร้างตัวรถของเขาเดิมแน่นอน แผ่นเพจเช็คได้จากเลขตัวเครื่องเลขตัวถังมีมาให้ครบ ตัวนี้โชคดีคือเขามีพรม สีดำมาให้ แล้วก็ได้เป็นเบาะหนังสีดำได้รถปี สองพันสิบเก้า จบปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะสำหรับคันนี้นะ ภาษีพรบหนูต่อให้ฟรีแน่นอน นะคะสำหรับคันนี้นะคุณลูกค้ากระจกแท้เดิมจากโรงงานเป็นของทางศูนย์ Honda ทั้ง สอง คันเลยนะคะ ตัวนี้ได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบห้า เป็นยางกูดเยียร์มาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วย สำหรับลูกค้าท่านใดอะที่มองหาตัว รถเดิมหรือสาย Honda นะคะ พิงแนะนำเป็นทั้งสองคันนี้ อีกหนึ่งคันเลยนะคะ คุณลูกค้าบอกเลยว่า option ฟังก์ชันนะคะ ถ้าเป็นสาย Honda พิงบอกเลยว่าจัดให้ลูกค้าเต็มๆแน่นอนนะคะ สนใจสีขาวหรือสนใจสีดำโทรสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม นะคะ สีขาวคันนี้ก็เป็น Honda Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันสิบเก้า จบปลายปี สองพันยี่สิบ จบปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เลขไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่นกิโลนะคะ คุณลูกค้าแต่ในส่วนของเรื่องราคาเดี๋ยวพิงแจ้งให้นะคะ ไว้ใต้คลิปหรือโทรหาพิงก็ได้ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม เบอร์พิง add ไลน์ได้นะคะ หรืออยากได้ชุดแต่งชุดแต่งรอบคันล้อแม็กแต่งซิ่งสวยๆเลขไมล์ เก้าหมื่น ผ่อน เก้าพัน สีดำเลย Honda Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพัน สิบเก้า นะคะ จบปลายปี สองพันยี่สิบ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีจับไปเลยฟรีดาวน์เช่นเดียวกันนะคะสองคันนี้นะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจโทรสอบถามรายละเอียดกันหา โทรสอบถามรายละเอียดหาพิงได้เลย ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม เบอร์พิง add ไลน์ได้โทรยกหูมาเลยพิงบอกเลยว่า สอง คันนี้ไปไวแน่นอน กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะสองคันนี้ขอรายได้ สองหมื่น ขึ้นไปซื้อคนเดียวออก ขอรายได้ สองหมื่น ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบ ออกได้ทุกอาชีพ พนักงานบริษัทข้าราชการรัฐวิสาหกิจธุรกิจส่วนตัว กิจการส่วนตัวออกได้ ขอแค่ลูกค้ามีอาชีพและรายได้ที่ชัดเจนตรวจสอบได้แค่นั้นเองต่างจังหวัดออกได้หนูมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ส่งรถสไลด์ให้กับคุณลูกค้าอีกด้วย กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปพิงจะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ